ตอนนี้ฝนหยุดตกแล้วครับผมเนาะ FC ทางช่องถามมาเยอะมากครับ ให้ผมตามของอาจารย์ตีให้หน่อยชุดล่างนะครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC ทางช่องพหัสคนเดิมครับ มื้อนี้ครับวันที่ 14 ตุลาคม 2568 ครับ มื้อนี้ครับ จะมีแนวทางมาแบ่งปัน FC ทางช่องครับ เป็นของอาจารย์ตีแปดริ้วนะครับ ล่างอย่างเดียวนะครับ เพราะว่าชุดบนครับผมเนาะ ผมลงคลิปให้ FC ทางช่องไปแล้วครับ มาดูชุดบนของอาจารย์ตีก่อนนะครับ ชุดบนครับ หลักร้อย 8 กับ 7 ครับ หลัก 10 ครับ 5 กับ 8 ครับ หลักหน่วย 3 กับ 6 นะครับ บนนะครับ 8 5 6 แล้วก็ 7 5 3 ครับ 53 56 83 แล้วก็ 86 ครับ เลขธูปครับ 817 นะครับ บนครับเด่นที่ 5 ครับ เน้นที่ 753 แล้วก็ 53 บนนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามเด้อครับผมเนาะ กดไลค์ กดแชร์นะครับ มาดูของพี่ชายอาจารย์ตีครับ ชุดบนนะครับ ชุดบนของพี่ชายอาจารย์ตีครับ หลักร้อย 8 ครับ หลัก 10 6 กับ 1 หลักหน่วย 5 3 4 ครับ บนครับเด่นที่ 6 รอง 1 ครับ 865 863 864 ครับ 815 813 814 ครับ เน้นที่ 863 บนนะครับ แล้วก็ชุดล่างครับของพี่ชายอาจารย์ตีครับ หรือว่าวิ่งล่างตัวเดียวนะครับ เข้ามาแล้ว 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ครับผมเนาะ เข้ามาแล้ว 10 งวดติดต่อกันครับผมเนาะ อาจารย์ตีว่าเป็นสูตรใหม่นะครับ สูตรนี้นะครับผมเนาะ ของพี่ชายอาจารย์ตีครับ <coughs> นี่ครับ งวดนี้ครับผมเนาะ วิ่งล่างตัวเดียวของพี่ชายอาจารย์ตีครับ ให้ 5 มานะครับ ของพี่ชายอาจารย์ตีให้ 5 มานะครับ แล้วก็ เลขล็อกกองฉลากครับผมเนาะ เลขล็อกกองฉลากนะครับ หลังจากเข้ามาแล้ว 4 งวดติดต่อกันครับ งวดที่ 5 นะครับ ไม่เข้าครับ ให้มา 6 6 5 8 ครับ ไม่เข้านะครับผมเนาะ งวดนี้ให้มาละครับผม เลขล็อกกองฉลากนะครับ ให้มา 1 ครับ 138 เม็ดเดียวครับ ให้มา 1 ครับ 138 เม็ดเดียวนะครับ แคปหน้าจอเอาเด้อครับผมเนาะ นี่ครับ แคปหน้าจอนะครับ โอเค มาเน้นย้ำของแม่สระบุรีก่อนดีกว่าครับแม่สระบุรีนะครับโค้งสุดท้ายครับ บนครับเด่นที่8รอง7ครับ81เม็ดเดียวครับชุด2ตัวครับ481 681ครับล่างครับเด่นที่2ครับ82 92ครับ82 92นะครับ แล้วก็ นี่ครับ โค้งแรกแม่ให้มาครับหลังเลขออกครับ7181แต่ว่าแม่เลือก81ครับผมเนาะ ล่างก็ให้มา4คู่ครับครั้งแรกครับผมเนาะ82 83 92 93ครับ มาดูของอาจารย์ตีดีกว่าครับชุดล่างครับของอาจารย์ตีครับผมเนาะ ชุดล่างของอาจารย์ตีครับ ชุดล่างของอาจารย์ตี อาจารย์ตีแปดริ้วครับ อาจารย์ตีแปดริ้ว นี่ครับ ของอาจารย์ตีแปดริ้วนะครับล่างครับเด่นที่0รอง9ครับ หลัก10ล่าง0ครับ หลักหน่วย3 7 9ครับล่างเด่นที่0ครับ07 09 03ครับเลขฝันครับ57นะครับของอาจารย์ตีครับ มาครับผมเนาะจะมาเขียนให้ FC ทางช่องครับสำหรับของอาจารย์ตีแปดริ้วนะครับ ของอาจารย์ตีครับชุดล่างนะครับชุดล่างของอาจารย์ตีแปดริ้วครับ อาจารย์ตีแปดริ้วครับ หลักสิบล่างครับหลักสิบล่างครับ หลักสิบล่างครับ หน่วยล่างครับ หลักสิบล่างหลักหน่วยล่างครับ ล่างครับหลักสิบครับให้มา0เม็ดเดียวครับ หลักหน่วยครับมี3มี7มี9นะครับเด่นที่7ครับ ล่างครับ เด่นที่ 0 รอง 9 ครับ เน้นย้ำครับ FC ทางช่องครับผมเนาะ ผมไม่มีเพจช่องทางอื่นนะครับ นอกจาก YouTube นะครับ อย่าไปหลงเชื่อเพจปลอม เฟซปลอมนะครับ เพจปลอม เฟซปลอม เยอะมากครับผมเนาะ จับคู่ให้ 4 คู่ครับ มี 07 09 03 แล้วก็เลขฝันครับ เลขฝัน 57 นะครับ จับคู่ให้ 3 คู่พร้อมเลขฝันเป็น 4 คู่นะครับ เลขฝันครับ 57 นะครับ นี่ครับ จับคู่ 07 09 03 ครับ เลขฝัน 57 นะครับ เน้นที่ 07 นะครับ ล่างครับ ลงวันที่ 16/10/68 ครับ มาครับผมเนาะ มาแคปหน้าจอครับผม <coughs> ของอาจารย์ตี๋นะครับ ของอาจารย์ตี๋แปดริ้วนะครับ สำหรับใครที่รอของพี่ต่าย อ.ลับแลครับ เลขวงในนะครับ เลขวงใน ผมดูสิ ยังไม่มานะครับ ผมถามไปแล้วครับผม นี่ครับ ถามเมื่อวานครับผมเนาะ เลขวงในยังไม่มานะครับ หลังจากเขามาแล้วสี่งวดติดต่อกันครับ งวดที่ 5 บ่เข้าครับผมเนาะ เลขวงในรอก่อนนะครับ ของพี่ต่าย อ.ลับแลนะครับ <coughs> สงสัยมื้อนี้เบิ่งก่อนครับผมเนาะว่าจะเดินทางไปหาปู่ 40 บ่ ปู่ 38 บ่ เพราะว่าตอนนี้ฝนหยุดตกแล้วครับผม โอเคครับ แคปหน้าจอครับ กะสุดท้ายนี้ครับ ก็ขออวยพรให้ FC ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ครับ เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อครับผมเนาะ สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทองครับ ถ้าชอบครับ ฝากกดติดตามให้แน่ กดไลค์ กดแชร์ให้แน่ครับผมเนาะ คลิปนี้ สวัสดีครับ